สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ วันนี้เราจะพามาแนะนำ ตัว แผงประตูนะครับที่สามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับ ตัวกระจกนะครับหมุนขึ้นลงได้ ของยี่ห้อ killerbody นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท นี่ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ก็ในกล่องเขาก็จะมี คู่มือมาให้นะครับ ไม่ต้องกลัวงง ถ้าผมประกอบได้คนอื่นประกอบได้ทุกคนแหละครับ ค่อยๆทำไป อันนี้ก็ทำไปไว้นาน ตรงที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับ หน้านี้ นี่ ก็ จริงๆทำคลิปถ่าย ใส่กล้องไว้แล้ว แล้วมันหายนะครับ ตั้งแต่เริ่ม ประกอบเลย ตอนนี้ก็เลยเหลือ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูตัว ที่มันเสร็จแล้วเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นประตูเดิม ประตูเดิมเนี่ยมันก็จะ มีมาให้แล้วก็ จะมีน็อตยึดติดกับตัว body ไว้เลยนะครับ ประตูเดิม เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อ option มาปุ๊บเราก็แกะน็อตออก แล้วก็ใส่ น็อตใหม่ แล้วก็ใส่ option ที่ค่อยให้มาก็คืออย่างตัวนี้ก็คือเป็นบานพับก็ให้มา มาใส่ทีหลังนะครับ นี่ทรงประตูก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแผงประตูมีมิติความหนานะครับ แล้วก็มี กลไกของเฟืองนะครับ โดยมีตัวนี้เป็นตัวหมุน อ่ะเดี๋ยวจะลองมาหมุนดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่เอาลง ดูได้ลงได้แค่ไหน ลงได้แค่นี้เลยนะครับ แล้วขึ้น เฮ้ย ขึ้น หมุนขึ้น อืม ปึ๊บ หมุนลง อ่า ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ้าง ดูกลไกข้างในนะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ก็ สวยงามเหมือนจริงนะครับ สวยงามเหมือนจริง ถ้าเวลาใช้จริงๆเราก็จะประกบ เข้าไปแบบนี้ ด้วยการใช้ กาวนะครับ ใช้กาวประกบไป มันก็จะหนาๆ ประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็ใช้กาวประกบ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูที่มันติดอยู่กับตัวรถนะครับ ก็ ของมันก็ killerbody ก็ เอ่อ พยายามทำทุกอย่างให้ให้มันเหมือนของจริงนะครับ ในราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับของ ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูในที่ติดตั้งเสร็จกับรถแล้วกับรถแล้วนะครับไปนี่ก็จะเป็นพวกถุงน็อตต่างๆนะครับ ที่เขาให้มา สองจุดสามคูณสี่ สองจุดสามคูณสี่ ห้า หก อะไรประมาณนี้ ก็ ก็สะดวกกับเรานะครับ จะได้ไม่ต้องเดาเอาว่าเอ๊ะน็อตเบอร์นี้มันใส่กับตรงไหน ก็ใส่ตามคู่มือได้เลย ก็จะประมาณนี้ มันก็ แผงประตูนี้ก็จะมีมิตินะครับ มีความหนา แล้วก็ มีที่ไข นี่ เดี๋ยวเราจะลองไขดูนะครับ ปึ๊บ ขึ้นแล้ว ไขลง อันนี้ผมก็เอากาวยางหยอดไว้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อจะมีใครมาซื้อจะได้ ยกรถไปได้เลย อันนี้เรามันดูจากตรงฝั่งนี้บ้าง อันหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ขึ้น ลง ที่มันลงได้เยอะกว่านี้นะครับ อ่าลงไป ประมาณนี้ ก็สวยงามนะครับ หาหุ่นคนขับมาใส่สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สวยงามสมจริงครับ สำหรับตัวฝากระโปรงเนี่ย มันก็นี่ดูเราดูรอยไว้ เขาก็ เตรียม ไว้ให้เราซื้อ option มาสำหรับเปิดฝากระโปรงได้นะครับ ตัว option ก็ สี่ห้าร้อย บาทนะโดยประมาณ ก็วันนี้ก็สั้นๆนะครับ แค่นี้นะครับ ครับวันนี้ก็สั้นๆนะครับสำหรับการ รีวิวตัว ฝา เรียกอะไรอะ แผงประตูข้างที่แบบเปิดปิดได้นะครับ ไม่ใช่เปิดปิดได้เอากระจกขึ้นลงได้ ครับสวัสดีครับ